สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับหนังสือที่มีชื่อเรื่องว่าตัวร้ายอย่างข้าจะหนีเอาตัวรอดอย่างไรดีเล่มสองนะคะ ในเล่มสองนี้ก็จะเป็นตอนต่อเนื่องจากเล่มหนึ่งที่ชิงชิวเนี่ยซุ่มดูฝั่งห้วนฮวากับฝั่งเขาทั้งสิบสองตีกันด้วยเรื่องของเขาเอง ตอนนั้นเนี่ยเขาดันเห็นคนร้ายที่ปล่อยเชื้อโรคในเมืองประหลาดปะปนอยู่ในผู้คน เขาจึงเปิดเผยตัวเพื่อเข้าช่วยเหลือ แล้วก็เป็นเขานั่นเองที่ติดเชื้อประหลาดนั้นมาอีกครั้ง การที่ชิงชิวเข้าช่วยเหลือผู้คนในครั้งนี้ ใช่ว่าจะได้บทคนดีกลับมา เขายังคงต้องหนีหัวซุกหัวซุน เมื่อสำนักน้อยใหญ่ทั้งหลายต่างยังหมายหัวจับเขาโยนเข้าคุกน้ำ แถมข้อหาในครั้งนี้ยังหนักหนากว่าตอนโดนจับในครั้งแรกตั้งหลายเท่า ไหนจะแหกคุก ไหนจะเข้าฝั่งมาร ไหนจะฆ่าคนเพราะกงอีคนที่ช่วยเหลือเขาด้วยความจริงใจเสียชีวิตลงแล้ว และดูเหมือนว่าหลายคนคิดว่าเขานั่นเองที่เป็นคนฆ่า เมื่อเรื่องราวชักวุ่นวาย ชิงชิวจึงขอให้หลิวชิวพาเขาขี่กระบี่หนีไปจากความวุ่นวายนี้ แต่ยังหนีไปไหนได้ไม่ไกล ปิงเหอก็ตามเขามาจนเจอ และพยายามลากเขากลับไปด้วย ด้วยความอึดอัดใจ ชิงชิวจึงต่อว่าปิงเหอไปหลายยกว่าทำไมต้องฆ่าคนมากมายขนาดนี้ ทุกครั้งที่เขาต่อว่าปิงเหอก็จะเอ่ยประชดประชันและแดกดันเขา แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้ชิงชิวโกรธเลยสักนิด เพราะเขารู้ดีว่าเป็นเขาเองที่ทำให้ปิงเหอรู้สึกโกรธแค้นและเจ็บได้ขนาดนี้ หลิวชิวต่อสู้กับปิงเหออยู่นานจนปิงเหอเริ่มหมดความอดทน จากที่ใช้ปราณทิพย์ก็กลายเป็นคว้าดาบประจำตัวที่มีชื่อว่าซินมัว ที่มีพลังปราณมารขับเคลื่อนออกมาใช้ ชิงชิวเมื่อเห็นแบบนั้นก็รีบเข้าห้าม เพราะเขาไม่อยากให้ปิงเหอใช้พลังมารเข่นฆ่าผู้คน ชิงชิวพยายามบอกให้ปิงเหอใจเย็น แต่มันเลยจุดที่ปิงเหอจะควบคุมตัวเองได้แล้ว เพราะเขากำลังโดนดาบตัวเองนั้นกลืนกิน ชิงชิวจึงใช้พลังปราณทิพย์ทั้งหมดของตัวเองถ่ายทอดให้แก่ปิงเหอเพื่อลดความเจ็บปวดและความสับสน เขาถ่ายทอดจนไม่เหลือสักหยาดปราณไว้ที่ตัวเอง ดังนั้นก่อนที่ร่างเขาจะเหลือแค่ร่างไม่มีวิญญาณ ชิงชิวจึงทิ้งคำไว้กับปิงเหอไว้ว่า ทุกอย่างในอดีตวันนี้คืนให้เจ้า ปิงเหอเมื่อเห็นร่างไร้วิญญาณล่วงลงก็ได้แต่ยืนตื่นตะลึงก่อนวิ่งเข้าไปรับร่างนั้นในอ้อมแขน และปิงเหอก็ยิ่งเหมือนคนโง่เง่ามากขึ้นเมื่อได้ฟังความจริงจากปากหมิงอิงอิงว่าที่ผ่านมาชิงชิวทำเพื่อเขามากแค่ไหน ปกป้องชื่อเสียงเขามากเพียงใด และเศร้าใจขนาดไหนที่เขาหายไปหลังจากงานรวมเซียน เมื่อได้ฟังแบบนั้น ปิงเหอก็รีบพูดว่าเขาไม่เคยคิดฆ่าชิงชิวเลยสักนิด เขาเพียงแค่โกรธแต่ในขณะที่เขาพูด ชิงชิวก็ไม่อยู่ฟังเขาเสียแล้ว หลังจากผ่านไป ห้า ปี ชายแดนที่กั้นระหว่างมนุษย์กับมาร ชิงชิวก็ปรากฏตัวร่างใหม่ขึ้น ร่างที่เกิดจากหญ้าน้ำค้าง หญ้าที่ก่อตัวเป็นเนื้อรูปร่างคน โดยใช้เลือดเนื้อของชิงชิวในอดีต และใช้วิชาจักจั่นลอกคราบ ทำให้ร่างใหม่มีหน้าที่เหมือนชิงชิวมากกว่าร่างเดิม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ร่างที่ต้องอาศัยอยู่ใต้ดินถึง ห้า ปีด้วยความผิดพลาดของซังชิง สิ่งที่ทำให้ชิงชิวดีใจมากกว่าที่ได้ร่างใหม่ในตอนตื่นขึ้นมา ก็คือร่างที่มีปราณทิพย์แข็งแกร่งกว่าเดิม แถมตอนที่ตื่นขึ้นมา เขาก็ยังไม่ต้องติดต่อกับระบบอีกเลย ดังนั้นก็เท่ากับว่าเขาสามารถใช้ชีวิตของตัวเองได้อย่างเต็มที่แล้ว สิ่งแรกที่เขาตามหาก็คือพัดเล็กไอเทมคู่ใจ เขาข่มขู่และได้พัดนั้นมาจากพวกมารน้อย ในช่วงที่กำลังพูดเล่นกับพวกมารน้อยนั้น ที่เขาเห็นซาหัวหลิง พรรคมารที่กำลังวิ่งไล่ล่าศิษย์ของหลิวชิว เขาจึงเอาตัวเข้าช่วย เพราะเขาได้ยินมาว่าซาหัวไล่ตามจับคนไปให้ปิงเหอถ่ายพลังปราณลดการดูดกินจากดาบ ซึ่งที่จริงเวลาผ่านไปนานมากขนาดนี้ ปราณมารกับปราณทิพย์ของปิงเหอควรจะมั่นคงได้แล้ว เขาเองก็ไม่เข้าใจว่าทำไมตอนนี้ปิงเหอยังไม่สามารถควบคุมปราณเหล่านั้นและเอาชนะดาบได้ เมื่อเป็นดังนี้ชิงชิวจึงต้องเข้าช่วย เพราะร่างที่ถูกใช้งานอาจจะตายได้ แน่นอนว่าเขาช่วยเหลือผู้คนให้หนีออกมาจากถ้ำขังได้หมด และกลับกลายเป็นเขาเองที่ถูกซาหัวจับไว้เพื่อถวายตัวให้แก่ปิงเหอ แต่ด้วยปราณทิพย์ที่แข็งแกร่งที่ได้มาใหม่ทำให้เขาหนีมาได้ก่อนที่ปิงเหอจะเห็นหน้า แต่ก็ไม่น่าเชื่อว่าแค่เพียงได้ยินเสียงปิงเหอ เขาก็ต่อเชื่อมกับระบบได้อีกครั้ง เมื่อหนีมาได้เขาก็เข้าไปดื่มกินที่ร้านชาทำให้เก็บเรื่องราวที่ผ่านมา ห้า ปีได้อย่างละเอียดยิบ โดยเฉพาะเรื่องปิงเหอกับตัวเขา กลายเป็นว่าทั่วทั้งยุทธจักรต่างรู้เรื่องราวเขากับปิงเหอ เป็นเรื่องฮิตถึงขนาดมีเพลงที่ว่าปิงเหอหลงรักเขาอย่างหัวปักหัวปั๊มมากแค่ไหน และก็เป็นเขาที่ยอมตายเพื่อรักษาชื่อเสียงของลูกศิษย์ ชิงชิวรู้สึกว่าเรื่องราวในเพลงที่ถูกแต่งขึ้นมามันชักไปกันใหญ่แล้วนะ หนีมาได้ไม่ไกลก็เจอเข้ากับซาหัวอีกครั้ง ชิงชิวพยายามไล่ให้ซาหัวไปให้ไกลๆ อยู่ดีๆ ความรู้สึกเดิมเมื่อชาติที่แล้วที่เขาเคยรู้สึกก็กลับมา ความรู้สึกนั้นก็คือความรู้สึกที่เหมือนมีตัวหนอนอยู่ในร่างกาย และก็เริ่มชอนไชอวัยวะในร่างกายเขา มาอีกแล้วโลหิตมารฟ้า ชิงชิวเอ่ยปากถามซาหัวว่าเอาไอ้โลหิตมารฟ้ามาให้เขากินได้ยังไง ซาหัวตอบแบบภาคภูมิใจว่าก็ตอนเอาอาหารไปเสิร์ฟให้กินยังไงเล่า เมื่อเป็นเช่นนี้ชิงชิวก็เลยต้องยอมจำนนตามซาหัวกลับไปด้วย และก็เป็นครั้งแรกในรอบห้าปีที่เขาได้เจอหน้าปิงเหอ ปิงเหอไม่เห็นหน้าเขาก็ลงมือทำร้ายซาหัวทันที ชิงชิวค่อนข้างตกตะลึง เพราะจากตำแหน่งเมียไงกลายมาเป็นเพียงทาสรับใช้ผู้ซื่อสัตย์เท่านั้นได้นะ ส่วนทางด้านปิงเหอเมื่อเห็นใบหน้าที่คล้ายกับอาจารย์ตนเองก็ยิ่งโมโหที่ซาหัวกล้าล้อเล่นกับใบหน้านี้ ซาหัวบอกว่าเปล่าเลย เธอไม่ได้เปลี่ยนแปลงหรือใช้อาคมอะไรเลยสักนิด พร้อมกับพยายามปลอบให้ปิงเหออารมณ์เย็นลง ด้วยการบอกให้นึกถึงร่างที่นอนรอให้ปิงเหอพาไปยังสุสานศักดิ์สิทธิ์ สุสานที่สามารถชุบชีวิตคนตายให้ฟื้นขึ้นมาได้อีกครั้ง เมื่อได้ยินแบบนี้ปิงเหอจึงใจเย็นลงและยอมพาชิงชิวไปด้วยเพื่อทำพิธีถ่ายปราณ ชิงชิวได้กลับมาที่ห้วนฮวาอีกครั้ง ห้วนฮวาในครั้งนี้แตกต่างจากครั้งก่อนที่เขาโดนพามาคุมขังอยู่มาก ความหรูหราเหลือเพียงแค่ความอึมครึมดำมืด และทุกอย่างก็เปลี่ยนไปหมด ทำไมนิยายฮาเลมตอนนี้ถึงกลายมาเป็นนิยายไร้รัก สาวๆที่เคยเป็นหนึ่งในฮาเลมตอนนี้ก็เป็นเพียงทาสผู้รับใช้เท่านั้น ชิงชิวกล่าวโทษตัวเองที่เลี้ยงศิษย์ออกมาให้ตายด้านแบบนี้ และเขาก็เริ่มสงสัยว่าปิงเหอเนี่ยน่าจะเป็นพวกสายเอ็มนะที่ชอบความทารุณ เพราะในทุกครั้งที่เขาลงมือหรือต่อว่าค่าความฟินของระบบก็จะเด้งขึ้นสูงอยู่เสมอ หลังปิงเหอใช้ชิงชิวถ่ายพลังปานเสร็จก็ไล่เขาไปให้พ้นหน้า แต่เขากลับตกไปอยู่ในห้วงฝันเสียก่อน ในห้วงฝันเขาเห็นปิงเหอย้อนกลับไปในวัยเด็ก แต่ก่อนที่เขาจะตื่นขึ้นมา เขาก็ถูกปิงเหอออดอ้อน จนจากที่โกรธที่ปิงเหอเข่นฆ่าผู้คนทำร้ายผู้คน ชิงชิวก็ใจอ่อนลงอีกครั้ง ชิงชิวตื่นขึ้นมาพบกับความวุ่นวาย เพราะหลิวชิงบุกเข้ามาที่ห้วนฮวา ตอนนี้เองที่ทำให้ชิงชิวรู้ว่าตั้งแต่ที่เขาตายและโดนปิงเหอเอาศพมาเก็บไว้ที่นี่ หลิวชิวก็พยายามบุกมาเพื่อชิงศพคืนอยู่หลายครั้ง แต่ก็ไม่เคยสำเร็จ ชิงชิวหลุดเข้าไปในห้องที่มีอากาศหนาวเย็นที่มีปิงเหอนอนอยู่ ในนั้นนอกจากจะมีปิงเหอแล้ว ยังมีศพเขาตั้งอยู่ด้วย สภาพของศพดีทุกอย่าง ร่างกายเขาดูสมบูรณ์มาก และดูเหมือนว่าเส้นเอ็นจะถูกรักษาไว้อย่างดี ขนาดดาบที่แหลกละเอียดเนื่องจากเขาระเบิดร่าง ปิงเหอยังทำให้มันกลับมาเข้ารูปเข้ารอยได้เหมือนเดิม แต่ภาพที่ไม่น่าดูเลยสำหรับเขาก็คือภาพที่ปิงเหอกอดศพเขาไว้อย่างหวงแหน ชิงชิวจึงตัดสินใจช่วยหลิวชิง เอาชนะปิงเหอและชิงศพกลับคืนมา หลังเกิดการช่วงชิงศพ ปิงเหอก็เข้ามาในห้วงฝันของชิงชิวอีกครั้ง ในครั้งนี้ทำให้ชิงชิวรู้ว่าที่ปิงเหอไม่มีฮาเลมทั้งหลาย ก็เพราะปิงเหอในนิยายตอนนี้เนี่ยต่างจากออริตอนนี้ปิงเหอเป็นเกย์เต็มตัว แถมคนที่เขาปักใจยังเป็นชิงชิวเสียอีก ชิงชิวโทษตัวเองว่านี่เขาทำให้เนื้อเรื่องพังขนาดไหนกันนะ เพราะในฝันปิงเหอเล่นบอกให้ฟังหมดว่าตัวเองรู้สึกอย่างไร สารภาพรักกันในฝันเลยทีเดียว ลืมตาตื่นขึ้นมาอีกที เขาก็เจอเข้ากับจู่จื้อหลาง งูที่เขาเคยช่วยชีวิตไว้ในถ้ำน้ำค้างฟ้า จู่จือเอาเลือดตัวเองให้ดื่ม ทำให้เขาหายเจ็บปวดจากการโจมตีของปิงเหอ แต่ตอนนี้เขาก็เริ่มรู้สึกว่าตัวเองเป็นตัวอะไรสักอย่างที่ต้องคอยดื่มเลือดตลอดเวลา เขากล่าวขอบคุณและกำลังจะตรงไปยังสำนักตัวเอง แต่ก็โดนจู่จือขัดขวางและลากไปยังภพมาร เขาเลยต้องเสียเวลามากซะหน่อยเพื่อกำจัดจู่จือให้พ้นทาง เมื่อไปถึงสำนัก เขาก็เห็นว่าสำนักเขาทั้งสิบสองถูกปิดล้อมโดยฝีมือของปิงเหอ มีเยี่ยวชิงและหลิวชิงที่คอยประมืออยู่ทางด้านล่าง ชิงชิวไม่อยากให้สำนักเดือดร้อนไปมากกว่านี้ เขาจึงตัดสินใจเข้าขวางและทำข้อตกลงยอมไปกับปิงเหอ เพราะปิงเหอในตอนนี้จับได้แล้วว่าเขาคือใคร และก็จับได้มานานแล้วด้วย ปิงเหอแม้จะได้ตัวของชิงชิวมาแล้วก็ยังจะขอศพกลับไปด้วย ชิงชิวไม่เข้าใจ ก็ในเมื่อปิงเหอรู้ทุกอย่างว่านี่เขาเป็นตัวเป็นๆ ทำไมยังอยากได้ศพไปอีก แต่ยังไม่ได้คำตอบ ก็พบว่าศพเขาเองหายไปแล้ว มาตรงนี้ชิงชิวเริ่มไม่เข้าใจแล้วว่าศพเขามีดีที่ตรงไหน ทำไมทุกคนถึงอยากได้แต่ศพเขากันนัก ชิงชิวตามปิงเหอกลับไปยังภพมาร เขาเดินไปจนเห็นว่าปิงเหอได้สร้างบ้านไม้ไผ่เตรียมไว้ให้เขา บ้านที่เหมือนกับตอนที่ทั้งสองคนยังอยู่ด้วยกันในสมัยที่ปิงเหอยังเป็นเด็ก ปิงเหอไม่กล้าเข้าใกล้เขาได้แต่ฝากคนอื่นมาดูแล ความเอาใจใส่ที่ได้รับทำให้ชิงชิวใจอ่อนในที่สุด และในช่วงที่กำลังพูดคุยกับปิงเหอในท่าทาง สิบแปด บวกนี่เอง ที่ทำให้ชิงชิวรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจะตาย เขาปวดหัวอย่างหนักและรู้สึกเหมือนมีอะไรมาดึงวิญญาณเขาออกจากร่างไป ปิงเหอเห็นท่าทางแบบนั้นก็ลนลานจนทำอะไรไม่ถูก ชิงชิวตื่นขึ้นมาอีกทีก็พบว่าตัวเองได้กลับมาอยู่ในร่างเดิม แถมยังอยู่ในสุสานศักดิ์สิทธิ์เสียอีกจากการลองใช้งานร่างกายก็ทำให้รู้แล้วว่าทำไมปราณของปิงเหอถึงไม่พัฒนาเสียที ก็เพราะปิงเหอเล่นเอาเวลาและปราณเหล่านั้นของตัวเองมาดูแลร่างกายของเขาน่ะสิ พอคิดมาถึงตรงนี้เขาเองก็แอบสงสารปิงเหอที่ต้องอยู่กับร่างที่ เริ่มเหี่ยวแห้งเพราะมันถูกสร้างมาจากหญ้า ตอนนี้คงเหี่ยวไปมาก เพราะร่างเป็นร่างปลอม ไม่รู้ว่าตอนนี้ปิงเหอจะรู้สึกอย่างไรบ้าง ในสุสานนี้ชิงชิวได้พบเข้ากับตัวการของเรื่องแล้ว นั่นก็คือ จูจือและบอสใหญ่ คือเทียนหลานจวินพ่อของปิงเหอ เมื่อได้พบหน้ากันครบ ชิงชิวก็รู้แล้วว่าที่ผ่านมาเขาเข้าใจปิงเหอผิดมาตลอด ปิงเหอไม่เคยลงมือฆ่าใคร เป็นสองคนนี้ต่างหากที่เป็นจอมวางแผน เขาจึงนึกเสียใจไม่น้อยที่เข้าใจปิงเหอผิดไป ชิงชิวไม่ต้องต่อสู้คนเดียวนานนัก เพราะในที่สุดปิงเหอก็ตามมาช่วยเขาได้ทัน เขาทั้งสองพยายามฝ่าฟันออกไป ในช่วงจังหวะที่ปิงเหอต้องใช้แรงทั้งหมด ปิงเหอก็ล้มลง เป็นชิงชิวที่พาปิงเหอลากออกมาจนตัวเองบาดเจ็บสาหัส แทบเอาชีวิตไม่รอด โชคดีที่ในตอนสุดท้ายปิงเหอตื่นมาทัน ทำให้ทั้งสองรอดออกมาจากตัวสุสานได้ แต่พอรอดออกมา เนื่องจากในร่างกายของชิงชิวมีโลหิตมังฟ้าของเทียนหลางเพิ่มเข้าไปด้วย ปิงเหอจึงไม่สามารถลงมือได้ เพราะเขากลัวว่าเทียนหลางจะทำอะไรชิงชิวให้เจ็บหนัก ชิงชิวเมื่อเห็นอย่างนั้นก็โกรธที่ตัวเองเป็นตัวการทำให้ปิงเหอต้องยอมแพ้เขาจึงประกาศลั่นว่าห้ามเอาตัวปิงเหอไป เทียนหลางบอกว่าที่เขามาเนี่ยไม่ได้ต้องการร่างกายของปิงเหอเสียหน่อย สิ่งที่เขาต้องการคือดาบของปิงเหอ เพราะดาบนั้นเนี่ยสามารถรวมโลกมนุษย์กับโลกมารเข้าด้วยกันได้ เขาต้องการรวมไม่ได้ต้องการทำลายล้าง เมื่อปิงเหอได้ยินดังนั้นจึงรีบเอาดาบให้กับอีกฝ่ายเพื่อขอให้ปล่อยชิงชิวไป แต่มารก็คือมารไม่เคยรักษาคำพูด เมื่อได้ดาบไปก็ยังลากชิงชิวไปด้วยอยู่ดี มาถึงตอนนี้ชิงชิวก็จำได้แล้วว่ามีตอนหนึ่งในนิยายที่ปิงเหอจัดการรวมโลกมนุษย์กับโลกมารเข้าด้วยกันทำให้โลกมันช่างดูน่ากลัวและแปลกประหลาดเหลือเสียเหลือเกิน ในช่วงที่เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นนี่เองที่คะแนนกบหลุมหมายถึงการแก้ปมที่ถูกผูกไว้ในนิยายออริแล้วไม่ได้ถูกแก้ไขก็เพิ่มขึ้น คะแนนเนื้อเรื่องก็เพิ่มขึ้น คะแนนความฟินก็เพิ่มขึ้น คะแนนต่างๆตามเพิ่มขึ้นเต็มไปหมด ปิงเหอตามชิงชิวมาจนเจอและช่วยออกไป ครั้งนี้ปิงเหอสามารถทำได้สำเร็จ เขาสามารถพาชิงชิวหนีออกมาจากเทียนหลางได้ ด้วยความช่วยเหลือของหลิวชิง ในช่วงที่พักการเดินทาง ชิงชิวได้รับภารกิจจากเกมว่าให้ไปยังวัดเจ้าหัว ภารกิจก็คือแก้ความเข้าใจผิดที่ทุกคนมีกับปิงเหอ ชิงชิวเลยกดตอบตกลงรับภารกิจนี้ไป เมื่อไปถึงวัดนอกจากจะแก้ความเข้าใจผิดไม่ได้ ยังเพิ่มความเข้าใจผิดไปอีก เมื่อทุกคนโดยทั่วไปรู้แล้วว่าต้นกำเนิดของปิงเหอคือใคร และพ่อของปิงเหอคือมารบอสที่ยังมีชีวิตอยู่ แม้ปิงเหอจะบอกว่าเขาไม่เคยนับใครเป็นพ่อเป็นแม่ทั้งนั้นแหละ เขามีแม่เป็นแค่คนซักผ้าเพียงคนเดียว ก็ไม่มีใครสักคนเชื่อใจเขา ดังนั้นชิงชิวเลยต้องจำใจให้ปิงเหอแยกไปก่อน ส่วนเขากลับขึ้นไปบนเขาพร้อมกับคนในสำนัก พอแก้ความเข้าใจผิดไม่สำเร็จ คะแนนจึงลดลงจนติดลบ ชิงชิวเกือบจะต้องหลุดจากร่างนี้ในนิยายไปแล้ว แต่เขายอมเอาคะแนนความฟินทั้งหมดมาแลก เลยทำให้เขายังอยู่ในนิยายเรื่องนี้ต่อไปได้ ในตอนนี้เองที่เขาโดนระบบเกมลงโทษ เขาจึงฝันเห็นความหลังที่แสนเจ็บปวดทั้งหมดทั้งของเขาและของปิงเหอ แต่ในความฝันนั้นก็ทำให้เขาเข้าใจความเป็นมาของตัวละครมากขึ้น ว่าในออริทำไมชิงชิวถึงทำไม่ดีกับปิงเหอมากขนาดนั้น ทั้งหมดก็เพียงเพราะแค่ว่าชิงชิวอิจฉาปิงเหอที่มีแม่ที่แสนดี เมื่อลืมตาตื่น ชิงชิวก็สงสารปิงเหอที่ถูกกระทำอย่างจับใจ เขาจึงยอมให้ปิงเหอได้แสดงความรัก ยอมบอกปิงเหอว่าตัวเขาเองคิดถึงตอนที่ปิงเหอแอบดอดเข้ามาหาเขาที่เขา และก็เริ่มเปิดใจให้ปิงเหอเข้ามามีพื้นที่ในหัวใจมากขึ้น เพราะเขารับรู้แล้วว่าปิงเหอทั้งรักและทำเพื่อเขามามากมายเหลือเกิน เขาจึงไม่สามารถปฏิเสธและทำร้ายปิงเหอได้อีกแล้ว แล้วก็มาถึงวันที่เทียนหลางจะรวมสองโลกเข้าด้วยกัน เขาอ่านนิยายมาก่อนจึงจำมันได้อย่างดีว่าเป็นวันอะไร แล้วเหตุการณ์จะเกิดขึ้นที่สถานที่ใด จนศิษย์พี่เขาก็เริ่มสงสัย แต่ชิงชิวก็ไม่ได้พูดอธิบายอะไรออกไป เขาเพียงแค่ขอให้ปิงเหอเอาคนมาช่วย ดังนั้นในวันนั้นเขาจึงมีปิงเหอและคนของพรรคมารมาอยู่ในฝั่งของชิงชิวและช่วยอย่างเต็มที่ ด้วยพลังของพรรคมารทำให้ทั้งหมดไปถึงที่หมายได้ง่ายและรวดเร็ว ส่วนปิงเหอเองก็ทำหน้าที่เดินนำขบวนทำให้มีภาพลักษณ์ที่ดีเพิ่มมากขึ้นในสายตาของฝั่งธรรมะ สภาพของโลกที่กำลังหลอมรวมช่างน่ากลัว ชิงชิวจึงพยายามสนใจเพียงแค่การหากระบี่ซินมัว กระบี่ของปิงเหอที่โดนเทียงหลางเอาไปใช้ร่วมโลกด้วยการปักมันไว้อยู่บนเทือกเขากระดูก และการที่จะเอาสองโลกแยกออกจากกันคือการดึงดาบนั้นออกจากเทือกเขากระดูก การเดินทางสำหรับชิงชิงแล้วมันช่างดูง่ายไปนัก ทั้งที่จริงๆแล้วมันควรเต็มไปด้วยการนองเลือด เพราะนี่คือด่านของบอสใหญ่เลยนะ แล้วก็เป็นไปอย่างที่คิด ความเรียบง่ายมันไม่มีอยู่จริง เพราะเมื่อไปถึงหน้าด่าน โม่เป้ยจวินต้องการตรวจสอบให้แน่ใจว่ามีอะไรอยู่หน้าปากทางเข้าถ้ำหรือเปล่า เขาจึงถีบซังชิงผู้เขียนนะนะคะ ออกไปให้เข้าไปในถ้ำ เพียงอึดใจเดียวทุกคนก็ได้ยินเสียงกรีดร้องดังโหยหวนออกมา นี่คือตอนจบของเล่มสองที่ไปเจอด่านของบอสใหญ่เรียบร้อยนะคะ ในเล่มสองเนี้ยก็จะเป็นความหวานมาเต็ม ความพ่อแง่แม่งอนเต็มไปหมด น่ารัก มีความกุ๊กกิ๊กใน มีความกุ๊กกิ๊ก ในเล่มในเล่มสองเนี่ยนะคะ ก็จะเจอความหวานมาเต็มๆ มีความน่ารักกุ๊กกิ๊กพ่อแง่แม่งอน โดนสารภาพรัก แม้จะเป็นการสารภาพในฝันก็เถอะค่ะ แต่ที่สำคัญแล้วเนี่ยชิงชิงของเราก็เริ่มเปิดใจ และแถมยังรู้สึกดีกับปิงเหอตัวเอกของเราได้มากขึ้น การต่อสู้ด่านสุดท้ายเกิดขึ้นแล้ว ก็น่าลุ้นนะคะว่าความสัมพันธ์ของพ่อลูกที่คิดว่าไม่มีเนี่ยที่จริงแล้วมันจะมีขึ้นมาไหม แล้วพวกธรรมะที่น่ารำคาญจะก่อเรื่องอะไรเกิดขึ้นอีกหรือเปล่า ยังไงไปติดตามกันต่อในเล่มสามนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย